การกินผลไม้อร่อยๆหน้านี้ต้องทุเรียนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าทุเรียนที่จะพาไปเนี่ยนะคุณผู้ชมบอกว่าไม่สั่งจองไม่ได้กินนะคะนี่พากันมาที่สวนทุเรียนเลยเขาบอกเป็นทุเรียนโอโซนแกะกันให้ดูแบบเห็นเห็นเลย
ตายแล้วดิฉันใจละลายกับเรื่องแบบนี้มากเลยดูสิ
ว่าเนื้ออะไรเนี่ย เนื้อแน่นเหลือเกิน
เนี่ยทำไมเราไม่ได้แบบนี้นะดิฉันพร้อมที่จะปอกกลางรายการให้เลยนะดิฉันแหวกมันได้นะจริงๆ
ขอให้ส่งมาเท่านั้นเถอะ
ขอให้ส่งมานะคะนี่เรากำลังพูดถึงทุเรียนโอโซนค่ะที่จังหวัดชัยภูมิ
ใช่ค่ะก็จะเป็นพื้นที่รอบๆอุทยานแห่งชาติป่าหินงามตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตนะคะล่ำลือกันว่ารสชาติอร่อยเนื้อแน่นกลิ่นไม่ฉุนหวานกรอบกำลังดี กลืนน้ำลายสักเอื้อกหนึ่งนะคะแล้วก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลายพันเลยทั้งหมอนทองก้านยาวชะนีส่งให้ถึงแฟนพันธุ์แท้ที่เขาสั่งจองกันเข้ามานะคะไปถามเจ้าของสวนค่ะ
โควิดเนาะที่ 2 ปีมาทุกอย่างก็จะเหมือนเดิมนะยังเหมือนเดิมอยู่ครับก็ยัง
คุณชูชาติจันทราเจ้าของสวนทุเรียนจิ๊บจ๊าบทุเรียนโอโซนเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเทศกาลนะจะเป็นช่วงท่องเที่ยวก็คือ
ปีนี้ครับทุกปีลูกค้าถ้าลูกค้าเราจะมาจับจองมากอดมาเซลฟี่ถ่ายของจะสวยครับแต่ปีนี้
ดอกกระเจียวบานในช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงสิงหาคมนั่นแหละ
ให้จับจองมาทางเฟซไลน์นะครับผมหรือเบอร์โทรนะครับผม
แล้วพอดิบพอดีเลยทุเรียนออกลูกพอดีเลยแต่ก่อนก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมแล้วก็คือจองทุเรียนกันไปแต่ว่า
หรือเบอร์โทรเท่านั้น ตอนนี้ยอดในสวนผมเอาความในสวนอาจจะ
ค่ะ
คราวนี้โควิด -19 ไง
ไม่เน้นอะไรมากมายเนาะ คือไม่ต้อง
แต่ว่ายังขายดีอยู่แต่ว่าสั่งจองกันมาทาง
นับเดือนไม่ต้องมาปลูกโบ
Facebook โทรศัพท์อะไรเอ่ยมาที่สวนเลย
อันดับแรกครับให้ดูนี้ครับ
ใช่ค่ะอันนี้เขากำลังให้คุณผู้ชมสังเกตดูนะคะ
ตอนนี้มันยังตอนนี้มันน่าจะ 65 อยู่ครับ
ค่ะ
ว่าการเลือกทุเรียนที่ดีเป็นยังไงเขาบอกว่า
มันจะมีเกล็ดนิดครับ แต่ถ้าพอ
ให้ดูที่ขั้ว
85 ขึ้นไปนะครับบวมเริ่มจะบวมแล้วทีนี้เรามือรูดเนี่ยเกล็ดมันจะปลิว
เขาจะบวมค่ะเพราะน้ำหวานมารวมกันที่ขั้วนะคะหากตัดส่งให้ลูกค้าเนี่ยค่ะรับรองไม่ผิดหวังเลย 3-7 วันรับประทานได้ทีนี้คุณผู้ชมลองสังเกตดูดีๆเดี๋ยวผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยนะคะเขาจะถ่ายไปตามต้นอันแน่ๆ
อันนั้นก็ยังไม่ชัวร์นะครับแค่ 85แต่ที่แน่ๆคือตัดขั้วเลยครับตัดปั๊บดูน้ำหวานเลยครับน้ำหวานจะบวมตรงขั้วเนี่ย
นี่ไงป้ายติดเลย
มาแล้ว เนี่ยคือจะกินไม่ได้นะเพราะเขามีเจ้าของแล้ว
เขาจับจองเอาไว้เรียบร้อยแล้วถามราคาเป็นยังไงตอนนี้บอกราคากำลังดีนะอย่างก้านยาวโอโซน250 บาทต่อกิโลหมอนทองโอโซน150 บาทโอดีจริงนะคะหรือว่าพวงมณีโอโซน220 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเห็นป้ายชื่อรายการเราอสบัดช่ออย่างเงี้ยแล้วดูเขาเติบโตไปทีละวันทีละวันเราคงรู้สึกดีน้องออม
ใช่ไปติด พี่หนึ่งบุษบาจองแล้วจองทั้งต้นอย่างเงี้ย
<laughs> เดี๋ยวเอากล้วยด่างไปแลก